เอาละครับก็กราบก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Star Jojo นะครับ Star Jojo ที วี นะฮะ ก็ที่ก็ลืมเรียกทีวีเลยนะก็นี่ก็จะมาเอ่อก็อย่างที่คนได้เห็นนะก็ หลายๆแบบก็เริ่มเข้าสู่ฮาโลวีนกันละ ก็ จะมาดูแมปเอ่อ Universal Time นะฮะจะเป็นเอ่อ ทางด้านของการปรับนะฮะปรับเป็นไอ้นี่ ปรับเป็นฮาโลวีนนะร้านค้าที่เรารู้จักนี่ก็โอ้ โอ้ฮาโลวีนโอ้ช็อป ลองขึ้นไปดูกันหน่อยดีกว่า ก็ด้านแบบเนี่ยเขาทำสวยเหมือนกันนะฮะ ชิ โอเค โดยรวมนี่ก็สีฮาโลวีนก็จะออกส้มๆเออมันโทนมันไอ้นี่ก็สีหลักมันเป็นสีส้มอยู่แล้วนะครับในตัวร้านนี่ก็ยังสีขาวเหมือนเดิมแต่ข้างนอกเนี่ยสีส้มกระจกก็ กระจกสีนะกระจกสีส้มนะ สวยมาก ไฟก็เป็นนี่รูปฟักทองนะ โอเค เอ่อ เขาคนอังกฤษมั้งเขาน่าจะฟักทองมาเอ่อสลักเป็นรูปหน้านะครับ ซึ่งแม่งโคตรเจ๋งเลยทุกคน ก็โทษทีนะที่หายตัวไปนานนะครับก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเว้ยแบบว่างสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มขี้เกียจนะฮะไม่ค่อยได้อยู่หน้าคอมนานนะตอนนี้จะอยู่ที่ที่นอนนะครับ ปกติจะนอนนะก็ตั้งแต่ที่ที่เราเกิดขึ้นมาตั้งแต่ที่ที่ผม เอ่อ แบบ นี่นะก็ แบบนี้ก็เป็นแบบในความทรงจำเลยนะแบบแบบแบบดีดีดีแบบหนึ่งเลยนะคล้ายๆปีศาจดีนะ นี่นะครับ โอ้สวยนะครับนี่นะ นี่ที่นี่ที่สุสานนะ เอ่อ สุสานเนี่ยเขาจะ คนชาวอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่เผาเหมือนบ้านเรานะครับ เขาจะเอาใส่โลงแล้วก็ทำพิธีของเขาต่างๆแล้วเขาก็จะเอ่อเอาฝังนะไม่ได้เอา เอามาเผานะเอาแบบแบบเอ่อสเหมือนบ้านเรานะ ก็ถือว่าแมปนี้ทำได้ ดีนะครับดีดีดี ก็ นี่นะก็ดีก็ทำได้ดีฮะ ก็ปกติแบบนี้มันก็ทำได้ดีอยู่แล้วแหละ แต่ Stand นี่ชอบ แต่ Stand นี่ปกตินี่จะ โหดกากเป็น ธรรมดานะครับ เดี๋ยวก็โหดเดี๋ยวก็กากนะ เจ้าของนี่ชอบ buff ชอบ nerf เนี่ย ก็ ตอนนี้ก็น่าจะคงที่แล้วแหละ Stand ตัวใหม่ก็ยังไม่ได้เข้ามานอกจากแกสเตอร์นะ นี่นะโอ้ โดยรวมถือว่า map นี้ถือว่าสวยมาก ก็ต้องเข้าใจแล้วนะฮะ เอ่อ มันจะฮาโลวีนละแต่ผมขอเปิดเสียงแป๊บ โอเค ไม่เอาดีกว่าว่ะทุกคน อืม ไม่ได้ทะลุแสงผมเอาละก็ Stand ใหม่ๆเนี่ย ก็อาหารอ่าแล้วก็มีเรื่องฤดูเกี่ยวด้วยนะฮะ เรื่องแบบนี่นะนี่ก็จะเป็นฝนนะ ฝนเกมนี้เนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดี แต่มันก็เป็นแค่ในหน้าจอแหละครับ เอาเถอะ อ่า มาดูตัวนี้ดีกว่าทุกคน นี่อีวิวแพลตินัม เห็นทุกคนเนี่ย เห็นช่วงนี้เนี่ย ออกมาใช้กันเยอะนะ ก็ ก็ช่วงนี้ใช้ ดูจะดูจะมีกันเยอะนะ ก็ น่าจะมาจากอีเวนต์ด้วย อีกอย่างผมชอบเป็นส่วนตัวก็คือมันฮิวเร็วนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ตัวเนี่ยค่อนข้างเท่นะฮะ ก็จะเหมือน เอ่อ เอ่อ สตาร์เอ่อโจเอ่อโจทาโร่เดอะเวิร์โจทาโร่ แพลตินัมโจทาโร่สตาร์แพลตินัมนะ เออ ชื่อมันก็โอ้จำไม่ได้ละ ก็มันต้องใช้นี่นะผมไม่รู้นะ จริงๆผมจะรีวิว แต่ผมยังหาไม่ได้นะ เนี่ย ผมว่าจะรีวิวแหละ แต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อยนะ โคลอเซียมเนี่ยก็หายไปแล้วเรียบร้อย เออสวยงามสวยงาม แบบนี้สวยมากครับ สวยงามมากในตอนคืน ตอนเช้าไม่สวยอะตอนตอนกลางคืน โคตรเท่เลยทุกคน เอาเป็นว่านี่ก็ผ่านมาเอ่อสิบนาทีละ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ก็ช่วงนี้คนก็จะดูน้อยนะครับ เพราะว่าเอ่อผมเป็นไข้ด้วย แล้วก็เอ่อ ไม่มีอะไรจะอัดแล้วนะ ก็ว่าจะอัดแบบอื่นนะ แต่กลัวคนมันไม่ดูนะ ก็ถ้าเกิดเกิดอัดแบบอื่นเนี่ยช่วยมาดูกันหน่อยก็ได้นะ ก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไปเรื่อยๆอยู่กับทุกคนนี่แหละ นะ ก็ เดี๋ยวผมก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ แบบ ก็ขอตัวลาไปด้วยแมปอันสวยงามของ Universal นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดกด กดทั้งหมดเนี่ยจะดีใจมากเลยนะครับ ก็ นะครับ ไปแล้วนะครับ